ผู้นำซีเรียอาจสั่งฆ่าหมู่ประชาชนอีก หลังสหรัฐยังลังเลเรื่องการโจมตี ชาวออสซี่หันมาทานเนื้อจิงโจ้มากขึ้น ขณะที่บางส่วนยังรับไม่ได้ เพราะมองว่าเป็นสัตว์ประจำชาติ จากนั้นชมความสามารถในการวาดภาพผ่าน iPad ของศิลปินชาวญี่ปุ่น
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผม อิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ร่วมพูดคุยกับรายการของเราได้นะคะ ผ่านแฟนเพจใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะในการรับชมพร้อมกันทั่วโลกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ
ครับผมการโจมตีซีเรียนะครับของสหรัฐเนี่ยดูท่าทางว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือว่าล่าช้าออกไปเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาซะก่อนถึงจะโจมตีได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาชิกสภาคองเกรสเขาอยู่ในช่วงพักร้อนพอดีนะครับแล้วจะกลับมาทำงานกันอีกครั้งเนี่ยในวันจันทร์ที่เก้ากันยายนนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็เวลาที่เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์เต็มนี้ค่ะ ก็ทำให้นายบาชาอัลอาซัดผู้นำของซีเรียอาจจะมีเวลาหายใจหายคอขึ้นมาบ้างค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าในมุมกลับกันก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าเขาเนี่ยอาจจะสั่งให้กองทัพเพิ่มความเข้มข้นในการปราบปรามฝ่ายต่อต้านมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็อาจจะทำให้มีคนตายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าก็มีนักวิเคราะห์หลายคนเลยค่ะที่มองว่าหากนายอัสซาดเนี่ยคิดให้รอบคอบ ก็คงจะไม่เคลื่อนไหวอะไรนะคะที่จะเป็นการเร่งให้สหรัฐถล่มเร็วขึ้นเดี๋ยวเราลองไปติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ครับ อืม ครับจากที่คาดหมายกันนะครับว่าสหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรจะเปิดฉากโจมตีซีเรียเนี่ยในสัปดาห์นี้หรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไปนะครับก็คงจะไม่ไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่านายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะขอความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือว่าสภาคองเกรสซะก่อนซึ่งนั่นหมายความว่ากว่าจะรู้คำตอบว่าสหรัฐเนี่ยจะโจมตีซีเรียหรือไม่ก็คงจะต้องเอ่อ
อืม ค่ะ อืม
รอไปนะครับจนถึงหลังวันที่ เก้า กันยายนนี้ เนื่องจากช่วงนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่บรรดาสมาชิกสภาคองเกรสของเขาอยู่ในช่วงพักร้อนพอดีนะครับ แล้วก็จะกลับมาทำงานกันอีกครั้งในวันที่ เก้า กันยายนก็คือวันจันทร์หน้านะครับ
ค่ะเอาละถ้าเป็นเช่นนั้นค่ะ ก็หมายความว่าประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดแล้วก็รัฐบาลของเขาจะมีเวลาอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ในการเตรียมพร้อม แล้วก็วางแผนค่ะในการรับมือกับการถูกโจมตี
ครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีใครรู้เลย รู้อะไรไปดีกว่าตัวนายอัสซาดเองค่ะ คือเขารู้ว่าควรจะทำยังไงให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนค่ะ
อืมครับ
พยายามที่จะเดาใจนายอัลอาซาดเนี่ยว่าเขาจะเดินหมากตัวต่อไปยังไงเดินทางไปทิศทางไหน เพราะว่าการเดินครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีผลต่อชีวิตแล้วก็อนาคตของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาวิเคราะห์กันเยอะแยะหลายคนเลยนะครับเกี่ยวกับว่านายอัสซาดเนี่ยจะทำยังไงต่อไปนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ก็มีความเห็นที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายกันออกไปนะครับอย่างพันเอกแจ็คเจคอบนะครับซึ่งเป็นอดีตนายทหารที่ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยก็เป็นถึงที่ปรึกษาฝ่ายข่าวของสำนักข่าว
อืม ค่ะ อืม
เอ็น บี ซี ของสหรัฐด้วยนะครับบอกว่าถ้านายอัลอัสซาดเนี่ยมีความฉลาดรอบคอบพอนะครับเขาก็จะไม่ควรเนี่ยทำอะไรทั้งสิ้นในตอนนี้โดยเฉพาะการใช้กำลังกวาดล้างฝ่ายต่อต้านเพราะนั่นเนี่ยจะทำให้สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายลงไปกว่านี้อีกนะครับแต่น่าเสียดายที่นายอัสซาดเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยแสดงให้เห็นเลยว่าอยากจะหยุดเข่นฆ่าประชาชนนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงราวหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือนะครับก่อนที่ถูกก่อนที่จะถูกสหรัฐโจมตีเชื่อว่าเขาคงสั่งให้
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
กองทัพเนี่ยเดินหน้าปราบปรามฝ่ายต่อต้านอย่างหนักเลย
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีคนเนี่ยตายอีกเยอะแล้วก็สิ่งสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาทำเนี่ยเป็นประจำมาตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งด้านนายสตีเวนวอลต์นะคะเป็นอาจารย์ระดับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ ก็เชื่อว่านายอัสซาดเนี่ยคงจะไม่กล้าใช้อาวุธเคมีอีกแน่ๆเลย เพราะว่าสถานการณ์ช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ คือถ้ายังดันทุรังนะคะเอาอาวุธเคมีออกมาใช้อีก
ครับ
นั่นอาจจะทำให้สถานการณ์สุกงอมเร็วขึ้นค่ะ และสหรัฐก็จะยกทัพเข้าโจมตีซีเรียเร็วขึ้นด้วย ด้วยความชอบธรรมเลยคือโจมตีแบบนี้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอความเห็นชอบจากรัฐสภา หรือว่าขอความร่วมมือจากชาติพันธมิตรอีกต่อไป ขณะที่นานาประเทศค่ะรวมถึงรัสเซีย จีน หรือแม้แต่อิหร่าน ก็คงต้องยอมให้สหรัฐเนี่ยถล่มซีเรียแต่โดยดีค่ะ
อืมครับด้านนายแอนดรูว์แทปเลอร์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยด้านนโยบายของสหรัฐกับซีเรียนะครับ
อือฮึ
จากสถาบันวิจัยวอชิงตันให้ความเห็นว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ประธานาธิบดีโอบามาเลือกที่จะรอความเห็นชอบจากสภาคองเกรสนะครับเท่ากับว่าสหรัฐเนี่ยให้เวลากับกองทัพรัฐบาลซีเรียนะครับในการเข่นฆ่าประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดวันเต็มๆเลยทีเดียวนะครับและนายอัลอัสซาดก็จะใช้โอกาสนี้แหละแสดงให้ชาวซีเรียที่ต่อต้านเขาเนี่ยได้รับรู้ว่าสหรัฐเนี่ยก็ดีแต่พูดนะครับจะไม่เข้ามาช่วยใคร
อืม ค่ะ อือฮึ
ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ายังไม่อยากตายก็ขอให้กลับตัวกลับใจซะเข้ามามอบตัวแล้วก็เลิกต่อต้านรัฐบาลได้แล้วนะครับส่วนฝ่ายตัด
ค่ะ อืม
ส่วนฝ่ายต่อต้านนะครับก็คงเสียกำลังใจไปไม่น้อยเลยนะครับที่รู้ว่าสหรัฐเนี่ยยังไม่มาตามนัดแล้วก็นี่อาจจะส่งผลต่อการสู้รบในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะในขณะที่นักวิเคราะห์หลายคนค่ะก็มองตรงกันค่ะว่านายอัลอาซาดเนี่ยน่าจะใช้เวลาอีก เจ็ด วันที่เหลืออยู่นี้เก็บซ่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายเลยที่ไม่อยากจะให้ใครเห็นนะคะหรือว่าไม่อยากจะให้ใครรู้ค่ะว่ามีอาวุธพวกนี้อยู่และว่าส่วนตัวเขาเนี่ยคงจะไม่ได้หนีไปไหนค่ะไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนกล้าหรือว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีอะไรแต่ว่าเป็นเพราะเขาถลำตัวเข้ากับเรื่องนี้คือเลยจุดที่จะถอยหลังกลับไปแล้วเหลือเพียงรัสเซียนะคะที่คอยค้ำบัลลังก์อยู่แต่ถ้าวันใดที่รัสเซียเลิกสนับสนุนค่ะเขาก็ยังคงต้องยอมรับชะตากรรมแห่งความพ่ายแพ้แต่โดยดีค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมดูท่าทางแล้วนะครับรัฐบาลของนายบาชาอัลอัสซาดเนี่ยท่าทางจะรอดยากนะครับเพราะว่าคณะตรวจสอบเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็มีรายงานนะครับว่าพบสารเคมีก็คือเป็นสารซารินนั่นเองมีการใช้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พูดให้ชัดเจนเท่านั้นเองว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายใช้ก็ทุกอย่างจบสหรัฐบุกแน่นะครับ
อืม ค่ะส่วนสหรัฐเนี่ยก็บอกมาด้วยค่ะว่าถึงแม้ว่าจะมีการเลื่อนการโจมตีออกไปราวหนึ่งสัปดาห์แบบนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความสามารถในการโจมตีหรือว่าอานุภาพต่างๆจะลดลงอย่างใดเลยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ
ครับ อืม ครับ